สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ได้ การ์ดรับเชิญของน้องแป้งนะคะ ก็ได้จะไปทำบุญกันนะคะ ก็ทำบุญที่บ้านน้องแป้งเนาะก็ น้องแป้งก็จะ
เชิญ
เชิญยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านมาเลยเยอะมากเลยนะคะ ก็เราก็จะไปเจออันเพื่อนๆยูทูบเบอร์เรานะคะ ไม่ได้เจอกันนานก็ไปเจอกันตอนนี้เลยนะคะ ก็ตอนนี้เราสองคนก็แต่งตัวแบบนี้ <laughs> สวยไม่สวยก็ไม่รู้ <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปรอติดตามชมกันนะคะ ว่าใครมาบ้างเนาะยูทูบเบอร์มีใครมาบ้างอะไรด้วยนะประมาณนี้เนาะเราไปดูงานแต่งอ้อย <laughs> งานแต่งแล้วอะงานบวชของน้องของน้องแป้งนะคะ ว่าจะอลังการขนาดไหนนะคะ ก็ดีใจนะคะ ที่น้องแป้งมาเชิญนะคะ ก็ดีใจมาก ตอนนี้ก็จะไป รวมตัวกันที่บ้านพี่ใหม่ก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เพิ่งจะออกไปเลยนะคะ ไป
จ้ะไปค่ะ
หัวไหนก็มากันที่หนึ่งอะ มาเลยค่ะ <laughs>
ไม่เมื่อกี้เดินมาครั้งหนึ่งแล้วนะพี่ว่ากลับไปกลับไป
หมุนหน่อยหมุนหน่อย นี่ สวยขนาดไหน น้องหอมพองนี่
ไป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 ได้แล้วร้อนร้อนร้อน
จ้ะ
ใจอ๋อปี
ปี เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนน้องไง
ค่ะตอนนี้น้องทิพย์ก็มาบ้านพี่ใหม่แล้วนะคะ ก็มาเจอเพื่อนเพื่อน YouTube กันเยอะแยะไม่ได้เจอกันนานมากเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
น้องค่ะ
ก็จะมาไงนะคะ
สวัสดีค่ะแต่งตัวชุดสวยๆกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
วันนี้เรามีกันแค่นี้ใช่ไหมคะรวมตัวกันได้แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็หันพี่ตักบานเนี่ยเนาะ
หอมหนุ่มหอมหนุ่มอ่ะ
ไม่สบาย
หอมหนุ่มไม่สบาย แล้วก็มีใครอีกอ่ะ เยอะเนาะ เยอะอยู่เนาะยูทูบเบอร์ตอนที่เรารวมตัวกันเนาะ น้องออนน้องอาร์มนนอะไรประมาณนี้เราไม่มีเน็ตแล้วเนาะติดต่อกันยาก
ใช่
อันอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ก็เรียกกันได้ง่ายก็ไปกันแค่นี้เองเนาะ
ค่ะ
นี่วันนี้น้องโว
ไหน
น้องโวหอง
ไม่มองเราซื้อ
<laughs> น้องโวหองว่าโวฟองนี่ใกล้เคียงกันมากเลขชื่อนี่
วัวเนาะ
ใช่ สวยมากเลย ไม่ได้เจอกันมา ยิ่งผอมกว่าเดิมอีก
หอมแล้วผอมอีกนะเนี่ย
ดีนะ
อ่ะ
พร้อมยังไง
ชื่อน้องบัวพองนี่ดีนะ
ทำไม
ถ้าเขาค้นหาน้องบัวหอมก็จะเจอถ้าค้นหาน้องหอมพองก็จะเจอ
จริงเหรอ
พร้อม
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกันนะ
ไม่ใช่
<laughs> นี่ พาน้องมาด้วยใช่ไหม
หลาน
หลาน
เบอร์นั้นดูกันแค่เนี้ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านน้องแป้งกันเลยดีกว่านะคะ ก็ตอนนี้รวมตัวกันได้แค่นี้ก็ไปกันแค่นี้นะคะ
พี่รอนะ พี่รอมาซื้อจากต้มมากัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องแป้งแล้ว น้องแป้งก็มารับจะไปที่วัดนะคะ พอดีเลย ก็จะไปทำบุญที่วัดกันดีกว่า เพราะว่าตอนเช้าเขาแห่โคตานขึ้นวัดแล้วนะคะ เรามาไม่ทันเราก็เลยไปที่วัดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็บวชแล้วด้วยนะคะ ไป นี่ สาวๆยูทูบเบอร์ <laughs>
นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือมาถึงที่บ้านพี่แป้งแล้วนะคะ ก็คือ
มาเป็นเที่ยว
โอ้ยวันนี้น้องแป้งสวยมาก
ค่ะสวย
<laughs> แต่งเครื่องประดับ
สวยสวยเหมือนกันสวยไม่ใช่อ c เซสซอรี่มันเยอะหน่อย อยากสวยอยาก
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่
สวย
เครื่องประดับเยอะ
แป้ง
โอ้ย
มาก
ดีใจมากเลยสาวๆทุกคน
ดีใจมาก
ปลื้มใจปลื้มใจ
เราก็ดีใจที่น้องแป้งเชิญนะ มาเห็นข้อความแล้วดีใจมากเลย <laughs> ใช่
เออ ความแล้วดีใจ
ไม่จำเป็นเอาการ์ดไปส่งก็ได้นะ
ข้างบนด้วย
อ๋อมีข้างบนด้วย
ยิ้มสวย
ยิ้มสวย
สวย สวยอันมันไกลน้ำหมูกันนะว่าเออติมือเฮือนก้ามกันแถวนี้ใครก็มาห้องใครก็บอกมาถึงถึงเด็กอ่ะ
ก็เอามาถึงปุ๊บกันแต่ไก
อ๋อมาถึง อ๋อ
พอรีพวกนั้นเนี่ยเขาขอตีได้นั่งทีละตั้งวันนะ
ไปจ้าไปจ้า
โคตานก่อนนะ ตอนนี้ทำบุญเสร็จแล้ว ยาวๆ ตอนนี้ทำบุญเสร็จแล้วไปรับประทานข้าวก่อนนะคะ
ได้ภาษาขึ้นกับเสื้อแน่
โอ้ เจอกันตั้งนานเลย
ทักทายพี่ ไม่แฟนคลับทักทายมานาน เพราะว่าเน็ตไม่มีเนาะใครๆเขาก็คิดถึงไงพี่ก็มีไม่ได้ทำ YouTube ไงก็คิดถึงกันน่ะ เออ คิดถึงมากแฟนคลับคิดถึงว่ะพี่ นี่ยิ่งอยู่ยิ่งสวยขึ้นนะนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปวันนี้พี่ขมีมาช่วยน้องแป้งนะคะ
ไปกินข้าว รอตั้งแต่เมื่อคืน
จริงเหรอเออ
แมน เพิ่งจะเก็บนั่นนะเก็บเสื้อผ้าที่นอน
อ๋อ
เขาจะได้เบิร์นว่า
<laughs> ไป ไปค่ะ ไปรับประทานข้าวก่อนวันนี้จะกินกี่มื้อก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้จะกินกี่มื้อก็ไม่รู้
อ๋อเออสองสามมื้อกินดีๆอ่ะ
เออสองสามมื้อกินดี
แต่ได้น้องนวลไม่ค่อยมีผู้บ่าวนะ
ๆไม่เป็นไร
แม่สาวๆมาสวยสาวๆมาเยอะ
แค่ มีผู้สาวก็
ไม่มีผู้บ่าว
<laughs> แค่มีผู้สาวก็พอใจแล้ว <laughs> เราทำยูทูบเบอร์ส่วนมากเราอยากจะมีสาวๆ
เอ้า
เพลงมา
โอ้สองตัวเลย
<laughs> นั่งเลย
แขกอ่ะ แขกอ่ะ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งจ้องกันเนี่ย
เป็นแขกอ่ะ เป็นแขกอ่ะ แต่ว่า ค่ะ
ค่ะ
ว่า
<laughs> น้องหมูหองคะช่วงนี้คือสถานการณ์ตอนนี้เนาะทำคลิปเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
เป็นยังไงมั่งเนาะก็คือเราอะไรนะเราเจออะไรเราก็ถ่ายได้อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าจะออกไปข้างนอกก็แบบมันสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกเท่าไหร่เนาะ
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
ใช่ ทุกคนน่ะเนาะ
ใช่
แล้วก็
คือก็จะอยู่แต่บ้าน
อยู่แต่บ้านแล้วก็ เน็ตอะไรมีปัญหาสำหรับเราทำคลิปไหม
มีปัญหามากๆเลย
<laughs> บ้านน้องบัวหองนั่นบ้านน้องบัวหองก็ไม่ยังไม่มีไฟฟ้าใช่ไหม
มากยิ่งกว่ามากอีก ไม่มีเหมือนกันเราใช้เหมือนกันเนาะไวไฟของเรา
อ๋ออืม
ของน้องของกับพี่ก็เหมือนกันใช่ไหม
เออเหมือนกัน
รุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกัน
ค่ะ
<laughs> ปิดแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็จะไปอะไรนะไปอัพคลิปก็จะไปที่หนองปลาที่บ้านพี่เขยอะไรอย่างเงี้ยต้องไปประจำ
อืม อ๋อ อยู่ไกลไหมไปไกลไหม
ก็ประมาณ6-7 กิโลเนาะหนองอ้อไปกับเตาก็7
6-7 กิโลเนาะ
กิโลถึงไหม
ไม่ถึงประมาณ4 กิโลมั้ง
ไม่มั่ง เคยซื้อเลยหัว กี่กิโลเนี่ย
ตัวตีในอันมอเตอร์ไซค์เออประมาณ4
มอเตอร์ไซค์อะอ๋อ
กิโลเองอ่ะ
4 กิโลเองเหรอ
อืม
ไม่ค่อยแน่ใจคิดว่า 7 กิโลเนี่ย
ภายใน เชียงออมใช่ตรงสี่มาถึงบ้านมาถึงกะเต่าแค่10 กิโลแค่เนี่ยอืม
อ๋อ10 กิโล
ประมาณนั่นแหละ
พออันลูกที่เพิ่นเอามาถึงนี่นี่กี่กิโลเนี่ย
ที่เคยอืมตันตัว
นั่นด้วย ในมอไซค์มันมีอะ
ฮะ
มันมีมอไซค์
มีแต่ว่าเราไม่ได้ดู ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ก็ลำบากหน่อยเนาะลงบ้างไม่ลงบ้างก็ขอแฟนคลับเข้าใจกันบ้างนะคะช่วงนี้
ใช่ ใช่ บางทีก็เราอะไรนะอัพคลิปไปก็กำหนดเวลาไว้แต่ไม่ได้กดไลค์กดหัวใจให้อะไรอย่างงี้ก็มีเนาะเพราะว่าเราไม่มีเน็ต
อ๋อ อันนี้เป็นห่วงอันนี้เป็นห่วงมากเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ แล้วพี่ใหม่ล่ะ
ค่ะก็ถ้าใน ใกล้ๆในเวียงเนาะก็ยังมีอินเทอร์เน็ตใช้อยู่นะคะมี Wi-Fi บ้านนะคะ
เออ ใช่ อืม
ก็มีของเครือข่ายหนึ่งเนาะไอแอนอะไรไอแอนเน็ตเหรอ
อ่า I am next
เออไอ
อ่า
ก็ยังมีใช้อยู่
อ๋อ
ค่ะก็ยังไม่ค่อยลำบากเลย
<laughs> ยังไม่ค่อยลำบาก
<laughs> ยังลงคลิปได้ปกตินะคะ
แต่การถ่ายคลิปแต่การถ่ายคลิปของเราจะลำบากหน่อยใช่ไหมคะ
การถ่ายคลิป ใช่จะออกไปไหนก็ลำบากหน่อย
ปกติพี่ใหม่จะลุยๆไปตรงนู้นตรงนี้เนาะ สถานการณ์ตอนนี้ก็หยุดไว้ก่อนเนาะ
หยุดไว้ก่อน
เซฟไว้ก่อน
ใช่
<laughs>
สถานการณ์ดีขึ้นก็ค่อยออกไป
ค่อยลุยกันต่อนะคะ ก็ทุกคนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
เราไปสัมภาษณ์ น้อง น้องโมฟองช่วงนี้เป็นยังไงบ้างการถ่ายคลิป
ค่ะ การถ่ายคลิปก็ไม่ออกไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะอยู่บ้านแล้วก็ถ่ายที่บ้านแบบความติ๊งต้องความบ้าจะ <laughs>
ใช่ สำหรับของน้องคือเป็นคลิปแบบแนวตลกอยู่เนาะ
คลิปแบบแนวตลกแล้วก็ลุย
<laughs> ลุยๆอยู่แล้ว
แล้วก็ติ๊งต้องนิดนึงแล้วก็มีแกล้งๆนะคะ
เออ อ่าอ่า
ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็ ช่วงนี้ไปเมืองยางก็ง่ายไหม
ก็ไปได้อยู่แต่ว่า
ไปได้อยู่เนาะ
ไม่ไป
ไม่ไป <laughs> เมืองยางก็มี
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะก็ โอเคค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ไว้เจอกันใหม่นานๆทีถึงจะเจอกัน
ใช่จ้าก็แล้วก็มาสัมภาษณ์กันประมาณนี้นะคะเจอกันแค่แป๊บเดียวก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะพี่ๆทุกคน ช่วงนี้ก็ขอความเข้าใจกันหน่อยนะคะ ว่าทุกคนก็จะมีปัญหา ทุกท่านก็มีปัญหาทุกคนนะคะ นี่น้องแป้งจ้า
แต่ระวัง
<laughs> เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
เราได้
คือวันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่เชิญเรามา
ว่าอะไรกันนะ
<laughs> คิดว่าจะไม่ได้กัดเชิญแล้วนะ รออยู่นะนั่น
เออใจ
รอลุ้นอยู่
สักว่าก็ส่งกับตัวก็อ่านไง
เออ เหรอ ก็ไม่มีเน็ตอ่ะไม่มีเน็ตเออ
ก็ ส่งกับประมาณเอ๊ะก็ปิ่มต้องติดกับอ่านนี่นะคะแล้วก็ส่งกับไปแล้วก็ส่งกับก็นี่
เออ ส่งหาซื้อวะ
ก็
อ๋อส่งนกกลุ่ม
ตอนนี้ แต่เรียนมาเก่งก็เหลียว
อ่า เออ
แล้วก็อ่านก็ของเราส่งกับกอมอ่านแล้วก็
ก็ <laughs>
งงเบอร์งงเบอร์ก็มีเนี่ย
ใช่ไม่มีเน็ตกันเลยไง
เออจังไหนก็ลำบากอีกตลอด
เออ ก็แค่เชิญเรามาก็ดีใจมากแล้ว
อันนี้ก็ไม่ละตกลงซ่อหาจีกอมหาเนาะอ่ะ
อ่า
เออแล้วก็สักอีก
น้องของ เนาะ
เข็นกันได้โม่ของเอ้าขึ้นมาเป็นหลายอันก็มั่วเป็นสามสี่อันเนี่ย
หมองยังใจหมองใจส่งเฟซอาหาร
ใจสองเฟซแต่ว่าส่วนมากก็ใจเฟซใส่ซื้อซิเลย
อ๋ออืม
ก็อัน คิดแบบน้องติ๊กก็หันก็ยกเอาลูกก็ขึ้นมาแบบง่ายๆนะแล้วเด็กก็เทิงแทงกันเนาะแล้วขึ้นมาก็อันก็ใจแทง
ใจ เออ <laughs> ก็อัน ว่ารอน้องแป้งแบบ จะได้รับแขกจะได้เป็นไป
ใจ
เป็นแขกรับเชิญเขาไหมแบบเนี้ย
ตั้งแต่แช่กันติ๊กๆนะ
มีแฟนคลับก็เข้ามาทักทายเยอะมาก น้องแป้งเชิญไหมนู่นนี่นั่นน่ะเราก็แบบว่ารอดูรอ
ไก่เนาะลืมมาเนาะแล้วใช่ไหมเตจ้าก่อนเนี่ยลืมเลยเนี่ย
ใช่มัน เออ ก็เลยต้องมานะคะต้องมาให้ได้นะคะเชิญแล้วต้องมาให้ได้
เสียดายนะมันนอนด้วยกันที่นี่
<laughs> ก็ดีใจ ใช่ยุ่งหน่อยเนาะงานก็ยุ่งอะไรก็ยุ่งหมดเลย <laughs> ทั้งงานทำ YouTube ด้วยทั้งงานนี้ด้วยเนาะ
ทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่างเลย
บวชอย่างเดียว
เออ
จะไม่ขอลบนะ
<laughs> ได้ได้ ก็วันนี้เราก็ขอตัวกลับก่อนนะน้องแป้งเพราะว่า
เล่นกันนะ
<laughs> ต่างคนต่างมีงานมั้ง <laughs> ต่างคนต่างมีงานกันก็ไม่อยากรบกวนน้องแป้งน้องแป้งก็น่าจะรับแขกอ่ะเดี๋ยวจะวุ่นวายกับแขกหรือจะรุ่งวุ่นวายกับเราอีกเนาะมันก็จะมีสอง ข้างทางแบบเนี้ย
ข้างทาง
<laughs> สองข้างทางแบบเนี้ยมันจะลำบาก
สองข้างทางสองทางเลิก
สองทางแล้วมันจะลำบากน้องแป้งหน่อยนะขอตัวกลับก่อนได้มาทำบุญแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วเนาะทุกคนใช่ไหม
ที่ดีนำนะ
<laughs> ไปสัง
มีโอกาสเจอกันแทน
<laughs> เออ โอเคค่ะ กองมอง น้องแป้งจะโชว์ดีดาแล้วนะคะ ต่อยกองต่อยกองบัดปะ ต่อยกองมองปันฟังเรา ล่ำลากันแนะ <laughs> ดู ถ้าเขาต่อยแบบดีๆปันในล่อเราสลบ
เป็นนวดอะไรวะ
<laughs>